ก็ใช้ชีวิตในการเดินส่วนใหญ่นะครับผม นะ เป็นเรื่องราวของนักเดินทางตามบ้านนอกดอตามบ้านเนาะ นะครับ บางครั้งนะ ก็เจออุปสรรคปัญหาคือหมานะครับผม <laughs> อุปสรรคปัญหาก็คือหมาที่บ้านเขานั่นแหละ หมาดุหมาอะไรเงี้ยฮะ เราก็ต้องใจดีสู้เสือเอาไว้นะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ นะ คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด อยู่กับไผมันบ่สำคัญ โอเคครับ อันนี้เข้าบ้านนี่กันเด้อนะครับ ขออนุญาตครับผม ขออนุญาต วันนี้ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถม ควันหลงวันวาเลนไทน์ตะวาครับ วันนี้นะคุณพ่อจ๋า นี่เอาขอวางไว้ตรงนี้ นะฮะ ฮะ สองถุงนี่ผมลดหื้อนี่ 190 บาทนะครับ ลดหื้อเนอะ นี่รถบ้านนี้นี่คุณพ่อดูหล่อหล่อนี่นะ จะหล่อใจดีแต่แหมเนี่ย
หายายเหรอ
ยายอยู่ไหนครับ
ยายอยู่ พวกเด็ก เด็ก
โอ้ เด็กอยู่ข้างนอกนะครับผม นะครับ วันนี้บ้านหลังใหญ่นะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับผม